โครงการโคกหนองนา บานาน่าโมเดล หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามนโยบายพลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเอกจีรัตน์ บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เห็นความสำคัญให้มีการพัฒนา โดยให้หน่วยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางในการพัฒนา โดยให้หน่วยจัดตั้งโครงการโคกหนองนา บานาน่าโมเดล เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาตามเกษตรทฤษฎีใหม่ และเป็นศูนย์การสาธิต แปลงปลูกกล้วยหอมทอง สายพันธุ์ต่างๆ เพื่อขายตั้งแต่ระดับชุมชน จนพัฒนาไปถึงระดับการส่งออกไปยังต่างประเทศ วัตถุประสงค์ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นนั้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการดิน น้ำ และสิ่งแวดล้อม ตามแบบโคกหนองนาโมเดล และขับเคลื่อนด้วยศูนย์ประสานงานโครงการพระราชดำริ เพื่อให้เกษตรกรที่เป็นเครือข่ายนักพัฒนา และเกษตรกรของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ที่มีความสนใจ มาศึกษาแปลงสาธิตของหน่วย ในวิธีการปลูกกล้วยหอมทอง และกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ต่างๆ ในการดำเนินโครงการ โดยจัดกำลังพล และยุทโธปกรณ์ โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน มีรายละเอียดดังนี้ 1. พื้นที่ส่วนกลาง ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน และศาสตร์ความรู้ต่างๆ มาถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน 2. พื้นที่โคก โดยการประกอบกิจกรรม ปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง คือ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น 3. พื้นที่หนอง โดยการขุดธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิด เพื่อกักเก็บน้ำ และนำน้ำเก็บไว้ใต้ดิน เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ 4. พื้นที่นา ประกอบด้วย คันนาทองคำ ซึ่งเป็นการปลูกพืชใช้น้ำน้อย โครงการ 1 หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นหน่วยถ่ายทอดแหล่งองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆ ไปดำเนินการพัฒนา เพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่ให้กับโรงเรียนและชุมชน และยังร่วมสร้างเครือข่ายนักพัฒนา เครือข่ายภาคประชาชน ให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อกองทัพไทย และเป็นการสืบสานการพัฒนาตามแนวพระราชดำริไปขยายผลอย่างเป็นรูปธรรมดำเนินการลักษณะเป็นพื้นที่สาธิตการเกษตรทฤษฎีใหม่ความเหมาะสมของหน่วย
จนนำ โดย การ ตาม ทำ
เกษตรผสมผสานที่สืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมของเกษตรกร ประยุกต์กับความเข้าใจธรรมชาติ ในการใช้ที่ดินที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำประโยชน์ให้เต็มพื้นที่ มีการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์หลายชนิด ผสมผสานในพื้นที่เดียวกัน สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อกัน และให้ผลผลิตที่หลากหลาย ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองในด้านอาหาร การมีรายได้ สามารถปลดหนี้สินได้ เราหวังไว้ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผล นำไปประยุกต์ใช้เป็นพืชเศรษฐกิจให้กับประชาชนได้ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวนเกษตรรวมไปถึงรายได้ที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินการโครงการ และประชาชนจะมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการดำเนินการโครงการ ก่อให้เกิดความผูกพัน เชื่อมั่น และศรัทธา ระหว่างกองบัญชาการทัพไทย และราษฎรในพื้นที่